สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำบัวลอยฟักทองมะพร้าวอ่อน ขนมที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยวิจะเริ่มจากการนึ่งฟักทองค่ะ เตรียมซึ้งมาเลย แล้วก็ตะแกรงนะคะ ใส่เนื้อฟักทองลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใช้ไฟกลางในการนึ่งเป็นเวลา สิบห้า นาที พอเรานึ่งสุกปุ๊บเนี่ยนำมาเทบดทั้งที่ยังร้อนๆเลยนะคะ ละเอียดได้แบบนี้แล้วใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป เจ็ดสิบห้ากรัมใช้มือบดต่อนะคะ ผสมกันเลย พอทนความร้อนได้ก็ใช้มือนวด อ่ะ นิ่มอย่างนี้ไม่ต้องเติมน้ำ พอนวดจนเนื้อเนียนดีแล้วอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้แล้วเนี่ยเราก็จะปั้นเลยนะคะ ลองหยิบมาปั้นดูก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ปั้นเสร็จหมดแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เต็มถาดเลย เดี๋ยววิจะพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วจะไปทำในส่วนของน้ำกะทิบัวลอย ให้เราตั้งหม้อยังไม่ต้องจุดไฟ ใส่หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีลงไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร กล่องนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ รุ่นใหม่ฝาแคปปริมาณเท่าเดิม เขย่ากล่องก่อนใช้ กะทิอร่อยดีเปิดฝาง่ายใช้งานสะดวก มีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคั้นสดๆจากมะพร้าวคัดพิเศษไม่ใส่วัตถุกันเสีย หากใช้ไม่หมดแช่ตู้เย็นอยู่ได้นาน สามถึงห้า วันแล้วแต่อุณหภูมิมีวางจำหน่ายที่เซเว่นนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ฝาแคป ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทราย เจ็ดสิบห้ากรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายและรอให้กะทิเดือด กะทิเดือดแล้วใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเส้นลงไป สองร้อย กรัม คนให้เข้ากันต้มมะพร้าวต่อสักประมาณหนึ่งนาทีให้มะพร้าวสุก พอมะพร้าวสุกแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำกะทิบัวลอยยกลงไปพักไว้ มาต้มเม็ดบัวลอยนะคะ ตั้งหม้อ ใส่น้ำเปล่าลงไปเยอะๆ จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำเดือดแล้วใส่เม็ดบัวลอยที่เราปั้นไว้ลงไปได้เลยค่ะ ช่วงแรกคนนะคะ คนแป๊บเดียวแค่ไม่ให้เม็ดบัวลอยเขาติดก้นหม้อ ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเม็ดไหนสุกเขาจะลอยขึ้นมาพอลอยครบทุกเม็ดได้แบบนี้แล้วเนี่ยต้มต่อไปอีกครึ่งนาทีเพื่อให้แน่ใจว่าสุกดีถึงด้านใน ครบครึ่งนาทีแล้วปิดแก๊ส แล้วก็ตักไปลอยในน้ำกะทิบัวลอยที่เราทำไว้ได้เลยค่ะ เขย่าให้สะเด็ดน้ำดีเลยนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปได้เลย คนให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิจะตักใส่ถ้วยพลาสติกทนความร้อนขนาด สิบสอง ออนซ์ ก็จะได้ทั้งหมด สาม ถ้วย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆ ทั้งมะพร้าวทั้งเม็ดบัวลอยเลย อร่อยมากๆค่ะ น้ำกะทิอร่อยสุดยอด เม็ดบัวลอยเนี่ยนุ่มมากๆเลย